อีกหนึ่งผลงานหนังเกมจากทีมสร้าง The Dark Pictures มันจะถูกใจคอเกมคอหนังหรือเปล่า มาดูกันใน The Quarry Video Review Hackett's Quarry Summer Camp ค่ายผจญภัยของเหล่าเด็กๆ ที่จะมาทำกิจกรรมทุกฤดูร้อน นี่คือเรื่องราวของวัยรุ่นม.ปลายที่มาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆ หลังจากส่งเด็กๆ กลับบ้านกันหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เหล่าพี่เลี้ยงจะได้กลับบ้านกันบ้าง แต่ก็ตามสไตล์ของหนังสยองขวัญเชือดวัยรุ่น พอจะกลับบ้านกันดันเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ยังกลับบ้านกันไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว อยู่ต่อกันอีกสักคืนจะเป็นอะไรไป และก็ตามสเต็ปครับ นี่คือคืนที่พวกเขาต้องจดจำไปอีกนานสำหรับคนที่ยังมีชีวิตนะ ในเกมสไตล์หนังแบบนี้ สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจก็แน่นอนอยู่แล้ว นั่นคือทางเลือกและผลที่ตามมา ที่ไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียว มันต้องบีบคั้นแล้วก็เข้มข้นด้วย ซึ่งนี่คือสิ่งที่ The Quarry ขนมาเต็มที่ คือในเมื่อเกมแนวนี้เราอาจจะเล่นแค่รอบสองรอบก็พอละรู้เรื่องหมด The Quarry จะเพิ่มความเป็นไปได้ที่เยอะมาก ตัวแปรแค่เล็กน้อยจะมีผลต่อเนื่องทำให้เหตุการณ์ถัดไปพลิกไปเป็นอีกแบบเลย และต่อให้คุณเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็อาจจะยังมีคำถามหลายอย่างที่ยังไม่มีคำตอบทำให้เราต้องลองกลับมาเล่นอีกครั้ง ลองสำรวจให้ครบกว่าเดิม คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ข้ามไป ซึ่งนั่นแหละคือคำตอบในเรื่องราวที่เรายังไม่เจอในตอนแรก คือถ้าใครกะเล่นแบบว่าไม่ search เน็ตไม่ดูคนอื่น คุณจะได้ลองเล่นซ้ำๆประมาณ 2-3 รอบ เพื่อที่เราจะได้เก็บเบาะแส เก็บหลักฐานให้ครบ ในด้านคุณภาพเนื้อเรื่อง พูดตามตรงมันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรมาก คือมันก็มีความลึกลับ มีความน่าติดตาม แต่รวมๆแล้วมันก็เหมือน setting หนังเชือดวัยรุ่นยุค 2000 ต้นๆ ถ้าเทียบกับความลี้ลับแบบของ Until Dawn หรือว่า The Dark Pictures อย่างนี้ The Quarry จะให้ feel ที่แบบราคาถูกกว่าหน่อย แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรมาก มันก็ยังให้ความบันเทิงอย่างที่มันต้องการจะให้ ถ้าจะมีอะไรที่ผมรู้สึกแปลกๆกับเนื้อเรื่องของเกมนี้ คือตัวละครบางตัวมันไม่ตรงฉลาก อย่างตอนที่เขาแนะนำตัวก่อนจะเล่น บางตัวบอกว่าตัวนี้เป็นคนเท่ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ พอเล่นจริงมันออกไปทางอ้ำๆอึ้งๆ น่าขนลุกซะมากกว่า หรืออย่างอีกตัวหนึ่ง description เขาบอกว่าเป็นคนขี้อายทำตัวไม่ค่อยถูก พอเล่นจริง เอ้า ยังมีอารมณ์เยอะกว่าไอ้คนเจ้าเสน่ห์อีก คืออย่าง Until Dawn ที่ผมเคยเล่น ทุกตัวละครนี่คือตรงฉลากหมดเลย เกมบอกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่สำหรับเกมนี้บางตัวมันไม่ค่อยตรงฉลากเท่าไหร่
Blam, we thought this was over?
What the? Whoa.
Pop, pop, peanut butter, butter pots.
เกมหนังคือแนวที่ผมจะชอบเรียกเกมในสไตล์แบบนี้ ภาษาทางการอาจจะเรียกว่าเกมแนว Choice Matter แต่บางทีผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจาะจงพอ บางเกมไม่ได้ออกมาเป็นหนังแบบนี้ เขาก็มี choice ให้เราเลือกเหมือนกัน เพราะงั้นผมเลยจะเรียกเกมแนวนี้ว่าเกมหนัง ที่ผ่านมาผมเคยเล่นไม่กี่เกม เกมจากทีมพัฒนาเกมนี้ที่ผมเคยเล่นก็มีเกมเดียวคือ Until Dawn ที่ผมไม่ค่อยสนใจเกมแนวนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันเหมือนหนังเนี่ยแหละ ที่เราเปิดดูได้ไม่กี่รอบ ถ้าจะเล่นเกมผมขอเกมที่มันเน้น gameplay ดีกว่า เล่นได้นานกว่าเยอะ แต่ The Quarry ก็เป็นเกมหนังที่พยายามเปลี่ยนภาพพจน์แบบนี้ เหตุการณ์ในเกมนี้จะมีตัวแปรที่ทำให้ฉากเปลี่ยนได้เยอะมาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้จะมีทั้ง Quick Time Events การเลือก Choice การต่อสู้ด้วยอาวุธ และการขัดจังหวะระหว่าง cutscene ก็ลองคิดดูว่าพวกตัวแปรเหล่านี้จะมีให้คุณทำตลอดเกม ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้จากการที่ว่าเราเลือกทางไหนทำไม่ทำพลาดไม่พลาด ก็คูณไปแล้วกันครับว่ามันมีความเป็นไปได้กี่รูปแบบ และผมชอบอีกอย่าง คือพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับฉากหรือว่าเกิดขึ้นกับตัวละครเราสำหรับเกมนี้มันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อเปลี่ยนฉากใหม่เกมโหลดใหม่ ตัวละครเราก็เลยคลีนไม่มีร่องรอยอะไร จริงๆแล้วนั่นคือผลลัพธ์จากสิ่งที่เกิดขึ้น ประมาณแบบเอ๊ะเมื่อกี้มีรอย พอมาฉากนี้ไม่มีแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจทำแต่มันมีเหตุผลรองรับจริงๆ คือดูแบบใส่ใจรายละเอียดมาก ในเกมนี้จะมี 3 วิธีที่เราเล่นได้ อย่างแรกก็คือ Single Player เล่นคนเดียวทั้งเกม แบบ Movie Mode คือแบบไม่ต้องเล่นดูอย่างเดียว เลือกเอาเลยว่าจะให้ตัวละครแต่ละตัวมีการตอบสนองด้วยลักษณะนิสัยยังไง การตอบการเลือกของตัวละครแต่ละตัวก็จะเป็นไปในทางที่เราเลือก เสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเล่นยาวไปเลย และอีกโหมดก็คือ Co-op Couch ถ้าเกิดว่าเป็นเกมกันก่อนเขาจะเรียกโหมดนี้ว่า Movie Night มันคือการเล่นกับคนอื่น แล้วแบ่งตัวละครเล่นกัน พอถึงจังหวะที่เป็นตัวละครของอีกคน เราก็ค่อยเปลี่ยนจอให้เล่น พอเราเล่นเกมจบไปรอบหนึ่ง เราจะได้ทางเลือกในการโหลดแต่ละ chapter ในกรณีที่เราอยากจะลองกลับมาดูทางเลือกแต่ละแบบ ซึ่งเราจะทำได้เฉพาะจาก save ของโหมดที่เราเล่นจบไปแล้ว อย่างถ้าเราเล่นแค่ Single Player จบ เราจะเลือก chapter ได้แค่ในโหมดของ Single Player จะเลือก chapter เล่นในแบบของ Couch Co-op ไม่ได้ ส่วน Movie Mode ก็จะเล่นได้หลังจากที่เราเล่นจบมาก่อนสักโหมดหนึ่ง และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขาใช้โฆษณาเกมนี้เลย นั่นคือ Rewind Death ถ้าเกิดเราไปเจอจังหวะที่ตัวละครตาย เราสามารถย้อนกลับมาแก้ตัวได้ 3 ครั้ง ซึ่งนี่คือฟีเจอร์ที่จะปลดมาให้หลังจากที่เราเล่นเกมจบไปแล้ว ไอ้ตรงนี้นี่แบบผมรู้สึกว่ามันบ้าบอมาก คือฟีเจอร์พวกนี้มันไม่ควรจะล็อกเอาไว้ กลายเป็นว่าต้องมาเล่นจบก่อน หรือไม่ก็ซื้อตัว Deluxe Edition แล้วทุกอย่างจะปลดให้ตั้งแต่แรก คืออย่างตัวเลือก chapter เนี่ยพอเข้าใจได้ แต่ไอ้ Movie Mode กับ Rewind Death นี่แบบล็อกทำไม ใครอยากจะซื้อเกมมานอนเล่น หรือไม่ก็นอนดูสบายๆ ต้องจ่ายเพิ่ม 200 แต่ก็นะ ถ้าเขาอยากจะขายเกมแบบนี้ก็เรื่องของเขาอะ แต่ถึงเกมนี้มันจะมีทางเลือกมีความเป็นไปได้ที่เยอะมาก จากที่ผมเคยเล่น Until Dawn พอได้เล่นเกมนี้ผมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม คือต่อให้เกมมันจะมีทางเลือกเยอะขนาดไหน ประสบการณ์การเล่นรอบแรกของเราก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดเหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะพลาดสักกี่จุดทำใครตายสักกี่คน มันก็คือประสบการณ์ที่เรียวที่สุดของเรา แต่ก็ต้องยอมรับในความพยายามของ The Quarry ที่เขาพยายามให้เราเล่นเกมนี้ได้หลายรอบ โดยที่ได้รสชาติไม่เหมือนกัน แต่มีอย่างหนึ่งที่แบบไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก แต่ผมรู้สึกหลอนกับเกมนี้ คือเวลาที่ตัวละครมันหันคอจนสุด มันดูเหมือนคนคอหักยังไงไม่รู้ แค่เราหันกล้องซ้ายขวา ตัวละครเรามันก็หันคอเสมือนไม่มีกระดูก บางทีเดินตามหลัง NPC แล้วมันหันมามองเรา ไม่รู้จะหลอนบรรยากาศหรือว่าหลอนคอมันมากกว่า พูดถึงเกมการเล่นก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าเกมแนวนี้คุณจะได้เล่นไม่เยอะอยู่แล้ว นั่งดูซะเยอะกว่า ในช่วงที่เราได้เล่นจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการเดินสำรวจ หาเบาะแส หาหลักฐาน ยิ่งเจอเยอะคุณก็ยิ่งมีทางเลือกในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น บางทีก็แปลกดี อารมณ์แบบสถานการณ์กำลังล่อแหลม หรือมีอะไรน่าสนใจกว่ารออยู่ตรงหน้า แต่ถ้าจะเก็บทุกอย่างให้ครบ เราต้องเล่นบทนักสืบสำรวจให้ครบ เปิดนู่นเปิดนี่ให้หมด แม้จะมีสาวถอดเสื้อผ้ารออยู่ก็ตาม การเอาตัวรอดการกด Quick Time Event ถ้าพูดตามตรงเลย ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันง่ายกว่าเกมก่อนๆมาก คืออย่างใน Until Dawn หรือว่า The Dark Pictures มันยังมีการที่เราต้องกดให้ถูกปุ่ม กดกันแบบเรียลไทม์ไม่มีอะไรช่วย แต่ในเกมนี้เราใช้อย่างเดียวเลยคือ Analog ใช้ Analog ข้างไหนก็ได้ พอถึงจังหวะ Quick Time Event มันจะชะลอเวลาให้เรา แล้วเราก็เลื่อนไปในทางที่มันไกด์แค่นี้ก็รอดแล้ว คือมันง่ายกว่าเมื่อก่อนมากเลย ไม่ต้องมารอดูว่าปุ่มอะไร รอดูลูกศรในจังหวะ slow ก็พอ อีกจังหวะที่เราต้องเอาตัวรอดคือจังหวะที่เราต้องซ่อนตัว ในช่วงนี้เราต้องกลั้นหายใจเอาไว้ แล้วปล่อยในจังหวะที่ปลอดภัย ถ้าปล่อยก่อนหน้านั้นก็โดน นอกจากนั้นก็มีการใช้ปืนต่อสู้ที่ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เล็งให้ตรงแล้วยิงก่อนเวลาหมดแค่นั้นเอง คือดูแล้วนี่คงจะเป็นเกมที่ผมพูดถึงเกมการเล่นสั้นที่สุดเลย เพราะมันมีแค่นี้จริงๆ มีแค่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือจังหวะกั้นหายใจ ถ้าใครไม่ได้เล่นด้วยจอย หรือว่าจอยพังสั่นไม่ได้ คุณจะดูไม่ค่อยออกว่าเราต้องปล่อยจังหวะไหน บางทีภาพในเกมมันก็ดูน่าจะพ้นแล้วนะ พอปล่อยอ้าวโดน แต่ถ้าเกิดว่าเราดูจังหวะที่จอยหยุดสั่นมันจะง่ายกว่ามาก คือถ้าใครเล่นแบบไม่มีจอยเนี่ยใช้คีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าจอยพังไม่มีระบบสั่น มันจะลำบากโดยไม่จำเป็น กับอีกเรื่องที่ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเกมนี้ คือมันไม่มี Cloud Save Oh my god ผมเล่นกับคอม 3 เครื่อง ต้อง new เกมใหม่ทุกเครื่อง เพราะผมโหลด save Steam มาเล่นต่อไม่ได้ คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาเดียวกับโหมด multiplayer หรือเปล่าที่เขายังใส่มาไม่ได้ เพราะมันติดปัญหาจากสงครามยูเครนที่เขาต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์ออกจากประเทศ แต่สำหรับปัญหานี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นคอมหลายเครื่องอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องสนใจอะไรมาก เอาเป็นว่าใครจะเล่นบน PC เตรียมจอยมาเล่นดีที่สุดครับ
And your only option is to buckle the fuck up and do what I say. Do you understand?
ไม่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ได้ติดตามเกมจากสตูดิโอนี้เท่าไหร่ คืออย่างที่บอกเกมล่าสุดที่ผมเล่นคือ Until Dawn นู่นย้อนไป 2015 เลย The Dark Pictures อะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้สนใจ ถึงในด้านเทคโนโลยีกราฟิกของเกมค่ายนี้จะไม่ได้สวยเด่นกว่าเกมอื่นในตลาด แต่อย่างหนึ่งที่มันโดดเด่นมากๆ นั่นคือการสร้างแอนิเมชันของตัวละคร ยิ่งใน The Quarry นี่คือแทบจะรู้สึกเหมือนหนัง CG แล้ว ไม่ใช่ภาพจาก Engine เกม ริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์รายละเอียดบนผิวหนัง หรือแม้แต่แอนิเมชันที่ม่านตา อาจจะถือว่าเป็นเกมที่ทำรายละเอียดตัวละครดีที่สุดณเวลานี้เลย ก็สมแล้วที่เขาทำได้ระดับนี้ ด้วยความที่มันเป็นหนังเกม เพราะงั้นเวลาส่วนใหญ่ของเราจะอยู่กับการมองที่ตัวละคร พอตัวละครมันทำเหมือนจริง เราก็ยิ่งอินกับเกม เสียตรงที่ว่าหลายจังหวะคุณจะรู้สึกว่าฉากมันไม่ละเอียดเท่าตัวละคร เอฟเฟกต์น้ำรายละเอียดป่าไม้ ของพวกนี้จะดูมีความเป็นเกมจากยุคที่แล้ว คือถ้าพูดกันอย่างแฟร์ๆมันก็ยังเป็นเกมที่ลงให้กับเครื่อง gen เก่าอยู่นั่นแหละ แค่ว่าเทคโนโลยีในการสร้างตัวละครมันดูแบบไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อย่างอื่นตามไม่ทัน และถึงมันจะเป็นเกมที่ใช้ Unreal Engine ที่มันค่อนข้างจะเป็นมิตรกับฮาร์ดแวร์หลายระดับ แต่เอาเข้าจริงมันก็เป็นเกมที่กินแรงเครื่องสูงไม่ใช่เล่นเลย หลักๆที่มันกินไม่ใช่การ์ดจอ แต่มันจะกิน CPU เยอะมาก คือแค่ดูในความต้องการของมันก็ช็อกละ การ์ดจอมันขอแค่ตัวกลางๆก็พอ อย่างแบบ GTX 1070 หรือว่า RTX 2060 แต่ CPU นี่คือโอ้แม่เจ้า มันขอ Core i9 ขึ้นไป แล้วถ้าเครื่องเรามี CPU ที่แรงไม่พอ มันจะส่งผลกับเกมนี้เยอะมาก ที่เห็นได้ชัดเลยคือ frame rate จะแกว่งมาก จาก 50 เฟรมกว่าๆกลายเป็นร่วงมา 30 ก็มี แถมบางทีก็มีอาการกระตุกเวลาเปลี่ยนฉาก ถึงจะเอากราฟิกลงจนสุดก็ไม่ช่วยอะไร เพราะมันเป็นปัญหาการ stream ข้อมูลของ CPU คืออาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้มันมีตัวเลือกมีปัจจัยในการเปลี่ยนฉากที่เยอะมาก มันเลยต้องโหลดสคริปต์มาเตรียมรอไว้ เพื่อความเป็นไปได้ในฉากแต่ละแบบ ก็เลยกลายเป็นว่ามันกิน CPU สูงแบบไม่น่าเชื่อเลย ทั้งที่ฉากมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ซึ่งการจะเล่นเกมแบบนี้ได้แน่นอนว่าเราต้องมีเครื่องที่แรงพอ และในการรีวิวเกมนี้เราก็ได้ gaming laptop ที่มาเพื่อการนี้เลย และนี่คือ ACER NITRO 5 ที่มาพร้อมกับ CPU Core i7 รุ่น 12700H มาแบบ 14 Core 20 Threads ทำความเร็วได้สูงสุด 4.7 GHz การ์ดจอ NVIDIA RTX 3060 RAM DDR4 16 GB SSD Storage PCI Express Gen 4 ขนาด 512 GB หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD ที่มี refresh rate 165 Hz อย่างที่เห็นครับ บางเกมก็ต้องการพลังของ CPU หนักมาก หนักซะยิ่งกว่าการ์ดจออีก เพราะอย่างนี้ Gaming Laptop ถึงจำเป็นต้องมี CPU ที่แรงไว้ก่อน และในเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับ Intel Gen 12 ที่ทำงานอย่างเต็มสูบ ด้วยสถาปัตยกรรม 14 Core 20 Threads พร้อมด้วย 24 MB Smart Cache ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 4.7 GHz มันเลยเหมาะมากกับการเล่นเกมแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังอยากได้ gaming laptop ที่เล่นเกมหนักๆไหวสัญลักษณ์ Intel ก็ถือเป็นตัวรับประกันความแรง โทนดำแดงก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของแล็ปท็อป Acer Nitro มันจะมาในลักษณะเรียบๆ พร้อมกับคีย์บอร์ดที่มีไฟ RGB backlit ปุ่มคีย์บอร์ดของเครื่องนี้ก็มีขนาดใหญ่ กดง่ายเหมือนกับคีย์บอร์ดของเครื่องเดสก์ท็อปทำให้เราไม่ต้องหาคีย์บอร์ดมาต่อแยก แถมด้วยหน้าจอที่มี refresh rate 165 Hz มันก็เหมาะมากๆสำหรับการเล่นเกมแบบ shooter high speed คือถ้าใครเป็นสาย shooter อยู่แล้ว ขอเมาส์เพิ่มตัวเดียวก็ลุยได้เลย ยิ่งถ้าใครเล่นเกม multiplayer ก็ยิ่งเหมาะ เพราะเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับ Killer Wi-Fi 6AX ที่ทำงานด้วยซอฟต์แวร์ Killer Internet E2600 ช่วยในการลด ping ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ และปกติ Gaming Laptop จะเป็นเครื่องที่มีพัดลมเสียงดังมาก ยิ่งเล่นเกมหนักๆ ยิ่งกระหึ่ม แต่สำหรับ ACER Nitro 5 มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ถึงเครื่องจะทำเต็มที่ แต่เสียงพัดลมที่ออกมาก็น้อยกว่าเครื่องทั่วไปมากๆ และในการเล่น The Quarry มันก็แทบไม่มีปัญหาเลย คือมาถึงเกมก็ปรับกราฟิกอยู่ที่ระดับ High แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเล่นได้สบายมาก แทบจะไม่มีฉากไหนที่ frame rate ต่ำกว่า 60 เฟรม อย่างที่เห็นครับ ถ้า CPU แรงพอมันก็ไหว ก็สำหรับใครที่อยากได้ gaming laptop ระดับกลาง ที่ประสิทธิภาพค่อนไปทางสูงเลย รองรับเกมใหม่ๆได้ แถมยังเหมาะกับผู้เล่นสาย shooter multiplayer ACER Nitro 5 คือตัวเลือกที่ดีมาก และสำหรับ The Quarry ในด้านประสิทธิภาพผมก็ไม่มีความเห็นเพิ่มละ หลักๆก็คือผมรู้สึกมันขัดกันนี่แหละ ระหว่างรายละเอียดตัวละครกับรายละเอียดของฉาก บางจุดของกราฟิก ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังทำลบรอยหยักไม่ละเอียดพอ แม้ว่าเราจะเอากราฟิกขึ้นจนสุดแล้ว และการที่มันกิน CPU สูงมาก ใครยังใช้ gen เก่าๆ แบบ Intel Gen 4 หรือว่า Gen 6 อันนี้น่าจะเหนื่อยหน่อย ยังดีตรงที่ว่าด้วยความที่มันเป็นเกมหนังเนี่ยแหละ frame rate มันเลยไม่ค่อยมีผลกับเกมการเล่น คือถ้าไม่ร่วงจนแบบเป็นภาพสไลด์เลยก็ไม่เป็นไรหรอก เว้นแต่ว่าจะซวยจริงๆ อย่างแบบมากระตุกตอนกด Quick Time Event The Quarry ก็คือหนังเกมอีกเกมหนึ่ง ที่อาจจะไม่ถึงกับดีมากหรือว่าแปลกใหม่ แต่มันก็ให้ความบันเทิงอย่างที่มันต้องการจะทำสำหรับใครที่อยากลองถ้าเป็นไปได้ ผมแนะนำให้ซื้อมาเล่นจะดีที่สุด ดูคนอื่นเล่นยังไงก็ไม่ได้รสชาติเท่ากับการเล่นเองครับ